หลายครั้งที่คุณพลาดความสุขไป เพียงเพราะคำว่า อย่า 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 จากเสียงในหัวของคุณ จำไว้ว่าถ้าบางครั้งเนี่ยเสียงในหัวมันเกิดขึ้นในหัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นประโยคไหนคำพูดอะไรหรือว่าเรื่องราวอะไรก็ตาม ฝึกช้าลง ก่อนที่คุณจะไหลตามมัน ให้คุณตั้งคำถามที่ดีกับตัวเอง เพราะคนส่วนใหญ่ 90% เวลาที่เกิดเสียงในหัวเนี่ยพวกเขาไหลตามเสียงในหัว เปรียบเปรยได้ครับกับการที่คุณเนี่ยเห็นข่าวในโซเชียลมีเดียแล้วเราก็ตื่นตระหนก หรือว่ามันมีข่าวแบบอะไรที่มันจะต้องไปคอมเมนต์เขาอะเราก็รีบไปกันจัง ข่าวสารอะไรเนี่ยทำไมคนไปกระจุกตัวเหมือนกันครับ เราตื่นตัวมากเกินไปกับเสียงในหัวที่มันเกิดขึ้น เวลาที่เราเนี่ยเร็วแล้วก็รีบไหลตามเสียงในหัว เรามักจะกลายเป็นอารมณ์นั้น แบบแยกไม่ออกเลยว่านี่คือตัวตนชั้นปัจจุบัน หรือว่าตัวตนจากในโซเชียลหรือว่าจากในอดีต หรือจากใครที่กำลังยัดเข้ามาในหัวของฉัน แต่ถ้าคุณสังเกตนะครับ คุณจะสังเกตได้ยังไงล่ะ คุณก็ต้องสงบและช้าลง และอนุญาตให้ใครบางคนได้แสดงออกบางอย่างกับคุณ เช่น ความรัก การใส่ใจคุณ การ take care การทำงานกับคุณ หรืออะไรก็ตามครับที่มันเกิดขึ้นกับชีวิต สงบ ช้าลง สังเกต อนุญาตให้ใครมาคนแสดงออกกับคุณ แล้วเรียนรู้เติบโตไปกับสิ่งนั้น คุณจะเริ่มมองเห็นบางอย่างมากขึ้น นี่คือในฐานะ wisdom หรือคนที่มีปัญญาตื่นรู้ระดับสูงขึ้นครับ เราไม่ตัดสินใคร ไม่ว่าเขาจะเคยทำดีหรือไม่ดี แล้วเราก็ไม่ได้ตัดสินตัวเอง เราจะไม่ใช่คนที่มานั่งขอบคุณอดีต แล้วก็สร้างอีโก้ป้องกันตัว แบบนี้คุณเป็น loser ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเจออดีตที่มันอาจจะเลวร้าย เสียใจ ล้มเหลวผิดพลาด คุณขอบคุณได้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องตั้งอีโก้ การตั้งอีโก้คืออะไรครับ คือการที่เราเนี่ยบอกว่าฉันเนี่ยแข็งแกร่ง ฉันเก่ง ฉันเนี่ยไม่ร้องไห้หรอก จริงๆ คนพวกนี้นะ เวลาเจออะไรที่sensitive จริงๆ มีtrigger ตัวกระตุ้นจริงๆ ร้องไห้ไส้แตกถ้า <laughs> ทุกอย่างแตกไปหมดนะตัวก็แตกน้ำตาแตกทุกอย่างแตกหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่อนแอกว่าที่คิดครับ คุณขอบคุณแต่คุณไม่ต้องสร้างอีโก้ ขอบคุณ เรียนรู้และทำให้มันดีขึ้น ฝึกอยู่กับปัจจุบัน อนุญาตให้มนุษย์อีกคนหรือหลายคนในชีวิตคุณ เขาได้แสดงบางอย่างกับคุณ แล้วคุณมองเขาแบบไม่ตัดสินถึงอดีต ถึงอนาคตที่กังวลมากไป แต่อยู่ตรงนั้นกับใครบางคน คุณจะเริ่มเห็นความรักมากขึ้น คุณจะเริ่มเห็นความใส่ใจ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักนะครับ หรือว่าเพื่อน partner เจ้านาย ลูกน้องมากขึ้น ลองเอาไปทำดูครับ